ในห้วงเวลาที่ลมหนาวเดือนธันวาคมพัดผ่านแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ความเงียบสงบที่เคยมีกลับถูกฉีกกระชากด้วยแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์เจ็ตจากฝูงบินขับไล่ F-16 และ Gripen ของกองทัพอากาศไทยที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อปฏิบัติภารกิจที่โลกต้องจารึก นี่ไม่ใช่เพียงการปะทะตามวงรอบประวัติศาสตร์ แต่กำลังกลายเป็นจุดแตกหักครั้งใหญ่ที่ดึงมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา เข้าสู่สมรภูมิข่าวสารและการทูตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดถูกส่งตรงจากวอชิงตันถึงกรุงพนมเปญด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและเด็ดขาดที่สุด เท่าที่เคยปรากฏมา คำเตือนสุดท้ายที่ระบุว่ากัมพูชาต้องหยุดการกระทำที่ล้ำเส้นอธิปไตยของเพื่อนบ้านทันที หากไม่อยากเผชิญกับมาตรการขั้นเด็ดขาดที่อาจนำไปสู่การล่มสลายของระบอบการปกครอง ภายใต้สถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ เราได้เห็นภาพแสนยานุภาพทางอากาศของไทยที่แม่นยำดุจศัลยกรรม เข้าถล่มฐานที่มั่นสำคัญ ซึ่ง ฝ่ายตรงข้ามใช้บ่อนคาสิโนและรังสแกมเมอร์เป็นฉากบังหน้าในการซุกซ่อนอาวุธหนัก และสถานีควบคุมโดรนพลีชีพ แรงระเบิดจากระเบิดนำวิถีขนาด 500 ปอนด์และ 1,000 ปอนด์เปลี่ยนอาคารที่เคยรุ่งเรืองให้กลายเป็นทะเลเพลิงในชั่วพริบตา ทิ้งให้ทหารกัมพูชาที่เหลืออยู่ต้องวิ่งหนีตายกระเจิดกระเจิงออกจากป่าลึก ความล้มเหลวในการรักษาที่มั่นคงกัมพูชา ไม่ได้เป็นเพียงความพ่ายแพ้ทางทหาร แต่คือจุดเริ่มต้นของการแทรกแซงจากมหาอำนาจที่มองเห็นว่าความขัดแย้งนี้กำลังคุกคามเสถียรภาพของภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทั้งหมด สหรัฐอเมริกา ภายใต้การนำของรัฐบาลชุดใหม่ที่มาพร้อมกับนโยบายการต่างประเทศที่ดุดันและชัดเจน ได้จับจ้องไปยังพฤติกรรมของรัฐบาลพนมเปญอย่างใกล้ชิด การส่งสัญญาณจากมาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศ และการขยับเขยื้อนของโดนัลด์ทรัมป์ ที่ประกาศชัดเจนว่ามีประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีศักยภาพทางทหารสูงกว่าที่โลกประเมินไว้ ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงขั้วอำนาจตระกูลฮุน ความลับที่กัมพูชาพยายามปกปิดมานานเกี่ยวกับการรับการสนับสนุนอาวุธและเทคโนโลยี จากชาติที่ถูกคว่ำบาตรเริ่มถูกเปิดโปงออกมาทีละน้อย โดยเฉพาะกรณีของเครื่องบินขนส่งสินค้าสัญชาติเบลารุสที่บินอ้อมน่านฟ้าไทย เพื่อนำยุทโธปกรณ์หนักน้ำหนักกว่า 40 ตันลงจอดที่สนามบินพนมเปญ ในช่วงเวลาที่มีการประกาศหยุดยิงเพียงไม่กี่ชั่วโมง พฤติกรรมตบตาโลกเช่นนี้คือสิ่งที่วอชิงตันรับไม่ได้ สหรัฐจึงส่งสัญญาณแรงว่าหากกัมพูชายังไม่หยุดการยั่วยุด้วยการใช้จรวด BM-21 ยิงใส่เป้าหมายพลเรือนในฝั่งไทย หรือยังคงส่งโดรนสอดแนมล้ำเส้นอธิปไตยไทยนับร้อยลำ กัมพูชาจะต้องเจอกับพายุแห่งการคว่ำบาตรที่รุนแรงกว่าเดิมหลายเท่า หรืออาจรวมถึงการสนับสนุนทางทหารในระดับที่กัมพูชาไม่มีทางต้านทานได้ ภาพที่ปรากฏในสมรภูมิช่องอานม้าและปราสาทตาควาย คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่แสดงให้เห็นถึงความห่างชั้นของเทคโนโลยีทางการทหาร ทหารไทยลุกคืบเข้ายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเนิน 350 และเนินสัตโสมได้อย่างเด็ดขาด พร้อมกับการสถาปนาอำนาจเหนือพื้นที่เกือบ 100% ทหารกัมพูชาจำนวนมากต้องทิ้งปืนและรถถัง T-55 เพื่อวิ่งเอาตัวรอดจากการปูพรมถล่มของปืนใหญ่ อัตมอส 2000 และจรวด SRC ที่มีความแม่นยำสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด ความพ่ายแพ้อย่างราบคาบนี้ทำให้กรุงพนมเปญตกอยู่ในภาวะพารานอยอย่างหนัก ผู้นำกัมพูชาเริ่มหันไปตัดพ้อพันธมิตรเดิมอย่างเวียดนาม ที่นิ่งเฉยต่อวิกฤตครั้งนี้ ความโดดเดี่ยวทางการเมืองประกอบกับการถูกบีบคั้นจากมหาอำนาจตะวันตกกำลังผลักให้กัมพูชาเดินไปสู่ทางตันที่มืดมิดที่สุดในรอบ4 ทศวรรษ คำเตือนสุดท้ายจากสหรัฐเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่วาทกรรมทางการทูตแต่มันคือเส้นตายที่กำหนดไว้ว่าสันติภาพที่แท้จริงต้องเกิดจากการเคารพอธิปไตยของผู้อื่น ไม่ใช่การแอบวางทุ่นระเบิดหรือการใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์เพื่อรักษาอำนาจมืดเบื้องหลังอีกต่อไปท่ามกลางควันไฟที่ยังคงคุกรุ่นเหนือพื้นที่ทับซ้อนและความเสียหายที่ขยายวงกว้างข้อมูลเชิงลึกจากหน่วยข่าวกรองของมหาอำนาจตะวันตกเริ่มเปิดเผยภาพความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมความล้มเหลวของกองทัพกัมพูชาในสนามรบไม่ได้เกิดจากความเสียเปรียบด้านอาวุธเพียงอย่างเดียวแต่มันคือนัยสะท้อนของรอยร้าวขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นภายในโครงสร้างอำนาจของพนมเปญเองสำนักข่าวระดับโลกอย่างอัลจาซีราได้รายงานถึงเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในค่ายทหารฝั่งกัมพูชาเมื่อทหารระดับล่างเริ่มขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาจนนำไปสู่การปะทะกันเองอย่างรุนแรง เสียงปืนที่ดังขึ้นภายในแนวรับของกัมพูชาไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือการหักหลังครั้งมโหฬารที่เกิดขึ้นท่ามกลางแรงกดดันจากสงครามที่พวกเขาไม่ได้เต็มใจ จะก่อทหารกัมพูชาจำนวนมากเริ่มตระหนักว่าพวกเขากำลังถูกใช้เป็นเบี้ยในกระดานการเมืองเพื่อรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มอำนาจเพียงไม่กี่กลุ่มขณะที่ชีวิตของเพื่อนทหารต้องสังเวยให้กับความทะเยอทะยานที่ไร้รากฐานความขัดแย้งภายในนี้เองที่กลายเป็นจุดอ่อนสำคัญ ทำให้ปฏิบัติการทางอากาศของไทยสามารถเข้าทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ราวกับว่ามีคนจากภายในเป็นผู้ชี้เป้าให้แก่ฝูงบินขับไล่ของไทย สถานการณ์นี้ยิ่งบีบให้สหรัฐอเมริกาต้องยกระดับคำเตือนให้มีความเข้มข้นขึ้น วอชิงตันมองเห็นว่าหากปล่อยให้ความขัดแย้งนี้ยืดเยื้อต่อไปกัมพูชาอาจกลายเป็นรัฐล้มเหลวที่ดึงเอาอำนาจภายนอกเข้ามาแทรกแซงภูมิภาคนี้มากยิ่งขึ้นไปอีกสัญญาณแรงที่ส่งมายังรัฐบาลกัมพูชาในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเขตแดนแต่มันคือคำสั่งให้กัมพูชาหยุดพฤติกรรมสองหน้าที่ การที่กัมพูชาพยายามเรียกความสงสารจากประชาคมโลกโดยอ้างว่าเป็นผู้ถูกกระทำแต่ในทางลับกลับอนุญาตให้กองกำลังไม่ทราบฝ่ายใช้พื้นที่ชายแดนเป็นฐานปฏิบัติการโจมตีไทยคือเส้นตายที่สหรัฐขีดไว้อย่างชัดเจนว่าห้ามล้ำเส้นเป็นอันขาด มาตรการขั้นเด็ดขาดที่วอชิงตันเตรียมไว้นั้นครอบคลุมตั้งแต่การตัดความช่วยเหลือทางการเงินระดับพหุภาคี ไปจนถึงการขึ้นบัญชีดำเจ้าหน้าที่ระดับสูง ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน และการก่อสงครามรุกราน ซึ่งนี่จะเป็นการทำลายรากฐานทางเศรษฐกิจที่เปราะบางของกัมพูชาให้พังทลายลงในพริบตา ในขณะเดียวกันบนเวทีการค้าโลก นักลงทุนเริ่มแสดงความกังวลอย่างหนักต่อความเสรีภาพของกัมพูชา ฐานที่มั่นทางเศรษฐกิจที่เคยพึ่งพาบ่อนคาสิโนชายแดน และธุรกิจสีเทาเริ่มล่มสลายหลังจากถูกโจมตีอย่างหนักจากกองทัพไทย การทำลายล้างรังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และสถานีควบคุมโดรนที่แฝงตัวอยู่ในอาคารหรูริมชายแดน ไม่เพียงแต่เป็นการตัดวงจรอาชญากรรมข้ามชาติ แต่ยังเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงมหาศาลที่ไหลเข้าสู่กระเป๋าของขั้วอำนาจในพนมเปญ เมื่อไม่มีเงินทุนหล่อเลี้ยงและความศรัทธาในกองทัพเริ่มเสื่อมถอย รัฐบาลกัมพูชาจึงเหลือทางเลือกไม่มากนัก การที่ผู้นำกัมพูชาพยายามเรียกร้องให้จีนเข้ามาไกล่เกลี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมา กลับพบกับท่าทีที่นิ่งเฉยกว่าที่คิด เนื่องจากจีนเองก็ต้องรักษาความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับไทยที่เป็นคู่ค้าสำคัญในภูมิภาคนี้ ความโดดเดี่ยวที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ จึงเป็นผลมาจากนโยบายที่ผิดพลาด และการท้าทายอำนาจของไทยที่มีความพร้อมทั้งทางทหาร และได้รับการยอมรับจากมหาอำนาจตะวันตกอย่างเต็มเปี่ยมคำเตือนสุดท้ายจากสหรัฐเนี่ย จึงเปรียบเสมือนเสียงระฆังช่วยชีวิตครั้งสุดท้ายก่อนที่พายุใหญ่ จะพัดพาทุกอย่างให้สูญสิ้นไปจากแผนที่ภูมิรัฐศาสตร์ ความลับทางการทหารที่กรุงพนมเปญพยายามปกปิดมาโดยตลอด เริ่มถูกเปิดเผยอย่างแจ่มแจ้งภายใต้แสงไฟสปอตไลท์ของเทคโนโลยีสอดแนม จากวอชิงตันสหรัฐอเมริกาไม่ได้เพียงแค่ส่งคำเตือนผ่านตัวอักษรทางการทูตเท่านั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์ให้กับกองทัพไทยอย่างที่ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน เรดาร์ตรวจการระยะไกลและดาวเทียมสอดแนมทางทหารรุ่น ล่าสุดที่สามารถมองเห็นได้แม้กระทั่งความเคลื่อนไหวในระดับเซนติเมตร ภายใต้ร่มไม้หนาทึบ ได้กลายเป็นดวงตาที่ 3 ให้กับฝูงบินรบของไทย ความพยายามของกัมพูชาในการซุกซ่อนรถยิงจรวด BM-21 หรือการเคลื่อนย้ายระบบป้องกันภัยทางอากาศ QW-3 ไว้ในพื้นที่พลเรือนจึงกลายเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ เพราะทุกพิกัดถูกล็อกไว้ในระบบนำวิถีของกองทัพไทยเรียบร้อยแล้ว นี่คือส่วนหนึ่งของสัญญาณแรงที่สหรัฐส่งถึงกัมพูชาว่า เกมการซ่อนหาในสมรภูมิป่าดิบชื้นนั้นสิ้นสุดลงแล้ว และหากกัมพูชายังดื้อแพ่งที่จะใช้ยุทโธปกรณ์หนักโจมตีแนวชายแดนไทย มาตรการขั้นเด็ดขาดที่ตามมาอาจไม่ใช่แค่การตั้งรับ แต่เป็นการกวาดล้างฐานสนับสนุน ทางการทหารทั้งหมดที่กัมพูชาภาคภูมิใจ ในระดับลึกของยุทธศาสตร์ความมั่นคง สหรัฐเนี่ยมองว่ากัมพูชากำลังก้าวเข้าสู่เขตอันตรายที่เรียกว่าการล้ำเส้นอธิปไตยทางดิจิทัลและน่านฟ้า การที่กัมพูชาปล่อยให้กลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ ใช้เทคโนโลยีรบกวนสัญญาณสื่อสารและส่งโดรนสอดแนมล้ำเข้ามาในเขตไทยนับร้อยครั้ง คือการท้าทายความมั่นคงของพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของสหรัฐในภูมิภาคนี้ รายงานลับจากเพนตากอนระบุว่าสหรัฐพร้อมจะมอบสถานะพิเศษทางการทหารให้กับไทยเพิ่มขึ้น รวมถึงการสนับสนุนเทคโนโลยีล่องหนหรือ SM3 60 เพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามจากน่านฟ้ากัมพูชาอย่างเบ็ดเสร็จ คำเตือนสุดท้ายนี้เปรียบเสมือนการยื่นคำขาดว่าหากพนมเปญยังไม่สั่งถอนกำลังทหารและหยุดการยั่วยุสหรัฐจะเริ่มมาตรการ นิวเคลียร์ทางการเงิน ด้วยการตัดการเข้าถึงระบบดอลลาร์สหรัฐของกลุ่มทุนที่หนุนหลังระบอบการปกครองปัจจุบัน ซึ่งนั่นหมายถึงการล่มสลายของระบบเศรษฐกิจกัมพูชาในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์เพราะเงินทุนสำรองส่วนใหญ่ของพวกเขาผูกติดอยู่กับความมั่งคั่งที่ได้มาจากธุรกิจสีเทาริมชายแดนที่กำลังถูกไทยถล่มทลายอยู่ในขณะนี้นอกจากนี้แรงกดดันจากสหรัฐยังพุ่งเป้าไปที่ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือระหว่างกัมพูชากับมหาอำนาจขั้วตรงข้าม วอชิงตันแสดงท่าทีชัดเจนว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้มีการสถาปนาฐานทัพต่างชาติที่อาจคุกคามเสรีภาพในการเดินเรือในอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ซึ่งกัมพูชาถูกมองว่าเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญในแผนการนี้การที่ไทยเปิดปฏิบัติการทางทหารอย่างเด็ดขาดที่ช่องอานม้าและพลานบั้งไฟจึงได้รับการสนับสนุนทางอ้อมจากสหรัฐในฐานะการปฏิบัติการเพื่อรักษาสันติภาพและอธิปไตยทหารกัมพูชาที่แนวหน้าเริ่มรู้สึกถึงแรงบีบคั้นนี้เมื่อพวกเขาพบว่าอาวุธที่เคยคิดว่าทันสมัยกลับทำงานผิดพลาดหรือถูกรบกวนสัญญาณ โดยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ไทยได้รับความช่วยเหลือจากตะวันตก ความหวาดกลัวเริ่มปกคลุมไปถึงระดับสั่งการในกรุงพนมเปญ เมื่อคำรามจากวอชิงตันเริ่มเปลี่ยนจากการทักท้วงเป็นการสั่งการที่ไม่มีทางเลือกให้ปฏิเสธเส้นตายที่ขีดไว้นั้นชัดเจนว่าความอดทนของมหาอำนาจมีขีดจำกัด และกัมพูชากำลังเดินมาจนสุดขอบเหวนั้นแล้ว หากก้าวข้ามไปแม้เพียงก้าวเดียว มาตรการขั้นเด็ดขาดที่รออยู่จะรุนแรงเกินกว่าที่กองทัพที่อ่อนแอและแตกแยกของกัมพูชาจะจินตนาการได้เบื้องหลังของเหตุการณ์ปะทะที่รุนแรงนี้ยังมีตัวละครลับที่คอยเติมฟืนเข้ากองไฟนั่นคือการสนับสนุนยุทโธปกรณ์จากเบลารุสและชาติพันธมิตรบางประเทศที่พยายามใช้กัมพูชาเป็นฐานลองของในภูมิภาคนี้ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมพานิชและหน่วยข่าวกรองกองพลเรือน ยืนยันการลงจอดของเครื่องบินขนส่งสินค้าหนักที่บรรทุกอาวุธน้ำหนักกว่า 40 ตันซึ่งประกอบด้วยส่วนประกอบของระบบขีปนาวุธและเทคโนโลยี รบกวนสัญญาณที่หวังจะนำมาใช้สยบแสนยานุภาพทางอากาศของไทย แต่สิ่งที่กัมพูชาคาดไม่ถึงคือความรวดเร็วในการตอบโต้ของกองทัพไทยภายใต้แผนพงภูนาถและแผนยุทธบดินทร์ ที่มีการบูรณาการข้อมูลร่วมกับเพนตากอนอย่างใกล้ชิด ทันทีที่เครื่องบินเหล่านั้นแตะรันเวย์ ระบบเฝ้าตรวจระยะไกลของไทยก็รับทราบพิกัดและเตรียมพร้อมรับมือในทันทีการที่ไทยตัดสินใจส่งฝูงบิน F-16 ขึ้นปฏิบัติการถล่มฐานที่มั่นชายแดน 8 จุดพร้อมกัน ไม่ใช่เพียงการทำลายอาวุธแต่คือการส่งสาสนเตือนไปยังผู้สนับสนุนเบื้องหลังของกัมพูชาว่า แผ่นดินไทยไม่ใช่พื้นที่ที่จะมาทดลองอาวุธ หรือสร้างสถานการณ์ความไม่สงบได้ตามใจชอบ สหรัฐอเมริกามองว่าการกระทำของกัมพูชาในครั้งนี้เป็นการก้าวข้ามเส้นขนานที่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รายงานจากสภาคองเกรสระบุชัดเจนว่า การที่กัมพูชาพยายามใช้กลยุทธ์โล่มนุษย์ โดยการตั้งฐานยิงจรวดไว้ใกล้กับแหล่งชุมชน หรือบ่อนคาสิโน เพื่อหวังว่าไทยจะไม่กล้าตอบโต้ คือการละเมิดกฎหมายสงครามสากลอย่างร้ายแรงที่สุด สัญญาณแรงที่ส่งมาจากวอชิงตันในครั้งนี้จึงระบุว่าหากกัมพูชายังไม่หยุดการนำพลเรือนมาเสี่ยงอันตราย สหรัฐจะร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อดำเนินการเอาผิดกับผู้นำระดับสูงในข้อหาอาชญากรสงคราม ซึ่งนี่คือไม้ตายสุดท้าย ที่ทำให้ขั้วอำนาจในพนมเปญเริ่มนั่งไม่ติดที่ มาตรการขั้นเด็ดขาดที่ถูกพูดถึง ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การทหาร แต่รวมถึงการอายัดทรัพย์สินของครอบครัวผู้นำ และเครือญาติที่ซุกซ่อนอยู่ในธนาคารต่างประเทศทั่วโลก ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลมหาศาล เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ในขณะที่สถานการณ์ที่จังหวัดบุรีรัมย์และสารแก้วมีความตึงเครียดถึงขีดสุด กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงความมีมนุษยธรรมที่ควบคู่ไปกับความเด็ดขาด การเปิดสนามแข่งรถระดับโลก ให้เป็นศูนย์อพยพ และมีมาตรการดูแลพลเรือนอย่างดีเยี่ยมนั้น แตกต่างจากภาพความวุ่นวายในฝั่งกัมพูชาอย่างสิ้นเชิง ทหารไทยไม่ได้เพียงแค่จับปืน แต่ยังได้รับการสนับสนุนเทคโนโลยีสอดแนมรุ่นใหม่ที่ได้รับมาจากสหรัฐเพื่อใช้ในการคัดกรองบุคคลที่อาจแฝงตัวเข้ามาสร้างสถานการณ์ ความล้มเหลวของกัมพูชาในการปกป้องอธิปไตยของตนเอง และการถูกมหาอำนาจกดดันอย่างหนักทำให้ทหารกัมพูชาระดับปฏิบัติการเริ่มมองเห็นความจริงว่า สงครามครั้งนี้พวกเขาไม่ได้สู้เพื่อประเทศชาติ แต่กำลังสู้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มทุนที่กำลังจะล่มสลาย การที่สหรัฐทีออกมาเตือนว่าอย่าล้ำเส้น จึงเป็นการเตือนทั้งในเชิงภูมิรัฐศาสตร์และเชิงคุณธรรมว่า กัมพูชากำลังจะสูญเสียทุกอย่าง หากยังไม่ยอมถอยกลับไปสู่เส้นทางแห่งสันติภาพที่เคารพอธิปไตยของผู้อื่นอย่างแท้จริง ในขณะที่เสียงกลองศึกดังระงมไปทั่วสมรภูมิทางกายภาพ อีกสมรภูมิหนึ่งที่เงียบเชียบแต่รุนแรงกว่ากำลังดำเนินไปในระดับลึก นั่นคือสมรภูมิทางการเงินและการทูตที่สหรัฐอเมริกาใช้เป็นเครื่องมือหลักในการสยบความพยายามขยายอิทธิพลของกัมพูชา ข้อมูลจากกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาเริ่มมีการเคลื่อนไหวในการตรวจสอบเส้นทางการเงินของกลุ่มทุนที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลพนมเปญอย่างละเอียดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการสร้างฐานทัพเรือเรียม ซึ่งวอชิงตันมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในทะเลจีนใต้ สัญญาณแรงที่ส่งมาถึงกัมพูชาในครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่คำขู่ แต่เป็นการเริ่มต้นกระบวนการใช้กฎหมายแมกนิตสกี เพื่ออายัดทรัพย์สินของบุคคลระดับสูงที่เกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันและการละเมิดสิทธิมนุษยชน มาตรการขั้นเด็ดขาดนี้เปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงระบบการปกครอง เพราะหากผู้นำกัมพูชาและเหล่านายพลไม่สามารถเข้าถึงบัญชีธนาคารในต่างประเทศ หรือไม่สามารถส่งลูกหลานไปศึกษาต่อในตะวันตกได้ ความจงรักภักดีภายในกองทัพที่สร้างขึ้นจากผลประโยชน์ก็จะเริ่มสั่นคลอนและพังทลายลงในที่สุด สถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชายังคงทวีความตึงเครียด เมื่อหน่วยข่าวกรองกองทางทหารของไทยตรวจพบการเคลื่อนย้ายกองกำลังสำรองของกัมพูชาจำนวนกว่า 20,000 นายเข้าสู่พื้นที่ใกล้กับปราสาทพระวิหารและช่องอานม้าอีกครั้ง แต่สิ่งที่แตกต่างไปจากอดีตคือทหารเหล่านี้ขาดขวัญและกำลังใจอย่างหนัก เนื่องจากได้รับทราบข่าวการสูญเสียของหน่วยรบพิเศษที่ถูกกองทัพอากาศไทยกวาดล้างไปก่อนหน้านี้ การใช้ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่มีความแม่นยำสูงของไทยทำให้ทหารกัมพูชารู้สึกว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยสำหรับพวกเขา แม้แต่ในบังเกอร์ใต้ดินที่คิดว่าแข็งแกร่งที่สุดสหรัฐเนี่ย ได้ส่งสัญญาณเตือนผ่านช่องทางลับว่า หากมีการเปิดฉากรุกรานไทยด้วยอาวุธหนักอีกเพียงครั้งเดียว วอชิงตัน พร้อมจะสนับสนุนให้มีการจัดตั้งเขตห้ามบินเหนือพื้นที่ขัดแย้ง ซึ่งจะทำให้เครื่องบินและโดรนทุกลำของกัมพูชา ถูกสอยร่วงทันทีที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า นี่คือ การแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าสหรัฐ จะไม่ยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะที่เป็นอยู่ด้วยกำลังทหารอย่างเด็ดขาด ในมุมมองของนักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ ความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องของกัมพูชา ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของแสนยานุภาพทางการทหารที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว แต่มันคือผลลัพธ์ของนโยบายการต่างประเทศที่ผิดพลาด ซึ่งนำพาประเทศไปสู่ความโดดเดี่ยว กัมพูชาในเวลานี้เปรียบเสมือนเรือที่กำลังรั่วอยู่กลางมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยพายุ โดยมีมหาอำนาจตะวันตกคอยกดดันจากด้านบน และมีเพื่อนบ้านที่แข็งแกร่งอย่างไทยคอยสกัดกั้นอยู่เบื้องหน้า การที่ผู้นำพนมเปญพยายามใช้ประเด็นชาตินิยมเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ เริ่มไม่ได้ผลอีกต่อไปเมื่อประชาชนชาวกัมพูชา เริ่มเห็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นจริงจากการรบสัญญาณเตือนสุดท้ายจากสหรัฐ จึงเป็นเหมือนทางออกสุดท้ายที่ยื่นให้กัมพูชา นั่นคือการกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาและยอมรับเส้นเขตแดนตามหลักสากล มิเช่นนั้น กัมพูชาอาจต้องเผชิญกับสถานะรัฐล้มเหลวที่จะถูกโดดเดี่ยวจากประชาคมโลกไปอีกหลายทศวรรษ ความเข้มข้นของการเผชิญหน้าในครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในดุลอำนาจของอาเซียน ไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับสหรัฐเนี่ยควบคู่ไปกับการพัฒนาแสนยานุภาพทางทหารด้วยตนเอง ทำให้ไทยสามารถรักษาสันติภาพและอธิปไตยได้อย่างเบ็ดเสร็จ มาตรการขั้นเด็ดขาดที่กัมพูชาหวาดกลัว ไม่ใช่เพียงแค่ลูกระเบิดที่ตกลงจากฟ้า แต่มันคือความจริงที่ว่าพวกเขากำลังจะสูญเสียอำนาจการปกครองและทรัพยากรทั้งหมด หากยังไม่หยุดการล้ำเส้นที่วอชิงตันขีดไว้ บทเรียนจากสมรภูมิชายแดนในเดือนธันวาคมนี้ จะเป็นเครื่องเตือนใจที่สำคัญว่าในโลกยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและความร่วมมือระดับโลก ผู้นำที่ใช้ความรุนแรงและการล่อลวง จะไม่มีที่ยืนในเวทีสากลอีกต่อไป ความเงียบสงัดที่เข้าปกคลุมกรุงพนมเปญในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา อาจเป็นสัญญาณของการตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะกำหนดอนาคตของกัมพูชา ว่าจะอยู่รอดหรือจะล่มสลายไป พร้อมกับความทะเยอทะยานที่ไร้ขอบเขต ในปัจฉิมบทของวิกฤตการณ์ที่สั่นสะเทือนคาบสมุทรอินโดจีนครั้งนี้ เมื่อควันไฟจากการปะทะเริ่มจางลง และเสียงเครื่องยนต์เจ็ตของกองทัพอากาศไทยค่อยๆเลือนหายไปจากน่านฟ้า สิ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่ใช่เพียงซากปรักหักพังของฐานที่มั่น หรือความเงียบเหงาของบ่อนคาสิโนชายแดนที่เคยรุ่งเรือง แต่คือบทเรียนราคาแพงที่รัฐบาลกัมพูชาต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน ปฏิบัติการทางทหารที่เฉียบขาดของไทย ซึ่งได้รับแรงหนุนทั้งทางข้อมูลและทางยุทธศาสตร์จากสหรัฐอเมริกา ได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ในการรักษาสันติภาพในภูมิภาคนี้ว่า อธิปไตยของชาติไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาละเมิดได้ตามอำเภอใจ โดยไม่ต้องชดใช้สัญญาณแรงที่ว่าอย่าล้ำเส้น จากวอชิงตันได้กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ เมื่อกัมพูชาพบว่าตนเองตกอยู่ในสภาวะถดถอย ทั้งในแง่การทหารที่พ่ายแพ้อย่างราบคาบ และในแง่การทูตที่ถูกโดดเดี่ยวจากพันธมิตรเดิมที่เคยพึ่งพา การถอยร่นของทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ทับซ้อน และการยอมยุติการยั่วยุด้วยอาวุธหนัก คือข้อพิสูจน์ว่าแสนยานุภาพที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการสะสมอาวุธเก่าจากมหาอำนาจขั้วหนึ่ง แต่เกิดจากการมีพันธมิตรที่จริงใจและเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าหลายขุม ในขณะที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่โหมดการฟื้นฟูและสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน ความเข้มแข็งของกองทัพไทยได้รับการยอมรับในระดับสากลมากยิ่งขึ้น การประสานงานระหว่างกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ภายใต้การสนับสนุนด้านข่าวกรองจากสหรัฐได้กลายเป็นโมเดลต้นแบบของความมั่นคงในยุคปัจจุบัน นโยบายของโดนัลด์ ทรัมป์และการขยับเขยื้อนของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐในครั้งนี้ ส่งสารชัดเจนไปถึงทุกประเทศในอินโดแปซิฟิกว่า สหรัฐจะไม่ยอมให้มีความพยายามในการเปลี่ยนแปลงพรมแดนด้วยกำลังทหาร และพร้อมจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ระดับรุนแรง หรือการสนับสนุนยุทโธปกรณ์ขั้นสูงให้กับพันธมิตรที่ถูกรุกรานสำหรับกัมพูชา เส้นทางข้างหน้ายังคงเต็มไปด้วยความยากลำบาก เมื่อความน่าเชื่อถือต่อหน้าประชาคมโลกพังทลายลง และความแตกแยกภายในกองทัพยังคงเป็นระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ การกลับมาเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยจึงเป็นทางออกเดียว ที่จะช่วยให้ประเทศของพวกเขารอดพ้นจากการล่มสลายอย่างสมบูรณ์ สุดท้ายนี้สถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชาในเดือนธันวาคม 2568 ถึงมกราคม 2569 จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์ว่าเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยได้แสดงศักยภาพในการเป็นผู้นำด้านความมั่นคงของภูมิภาคอย่างแท้จริง ความสงบสุขที่แลกมาด้วยความเด็ดขาด และการตัดสินใจที่แม่นยำได้พิสูจน์ให้เห็นว่าสันติภาพไม่ได้เกิดจากการร้องขอ แต่เกิดจากการมีความพร้อมที่ทำให้ฝ่ายตรงข้าม ไม่กล้าแม้แต่จะคิดล้ำเส้น คำเตือนสุดท้ายจากสหรัฐที่ส่งตรงถึงพนมเปญไม่ใช่เพียงการข่มขู่ แต่เป็นความเมตตาครั้งสุดท้ายที่หยิบยื่นให้ ก่อนที่พายุใหญ่ จะพัดพาทุกอย่างหายไป วันนี้ท้องฟ้าเหนือช่องอานม้าและปราสาทพระวิหารกลับมาสดใสอีกครั้ง พร้อมกับความมั่นใจของประชาชนไทยว่าอธิปไตยของเราจะได้รับการปกป้องด้วยชีวิตและเทคโนโลยีที่ไม่มีใครเทียบได้ และนี่คือบทสรุปของสงครามเงียบ ที่จบลงด้วยชัยชนะของความถูกต้อง และมิตรภาพเชิงยุทธศาสตร์ที่ยั่งยืนระหว่างไทยและโลกเสรี